มาดูระบบ SR-J ห้า กันนะครับ ว่าเป็นตัวปล่อยข้าวนะ ดูนะตัวนี้นะ กดปล่อยข้าวปั๊บ กด auto นะครับผม กดปุ่ม auto นี่ SR-J ห้า auto ไปได้เอง auto นะครับ นี่ไปเองเลยนะครับ ตัวนี้เจ๋งมากครับ มีมีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยครับนี่คือรีโมทคอนโทรลนี่ครับนี่ตัวนี้มีรีโมทคอนโทรลด้วย ถ้าเราเราจะกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรากดตัวนี้ได้เลยนี่ กดลึกขึ้นลงได้เลยครับที่รีโมท แล้วปล่อยข้าวปล่อยตรงนี้กดปุ่มนี้ปล่อยรีโมทปล่อยข้าวปุ๊บปุ๊บตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับดูนะพอปลดล็อกปุ๊บนะปลดล็อกปุ๊บนาดีดแล้วสลิงตัวตัวไอตัวปั่นข้าวจะออกนะครับพอกดสามารถกดได้สองตัวหลังรถก็กดตัวนี้ได้กดปุ่มนี้ก็ได้ กดปุ๊บไฟติดก็ล็อกนะครับ กดปุ๊บก็ปล่อยออกถ้ากดกลับก็กดปุ่มดำนะฮะนี่มีรีโมทด้วยโคตรเจ๋งอ่ะมีรีโมทด้วยนะครับ SR-J ห้า กดปุ่มกลับแล้วกดปุ่มเดียว กลับนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าใช้งานง่ายๆ สบายๆ คนเดียวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม SR-J ห้า แท็กสวยๆนะรถใช้งานไมล์แท้จากญี่ปุ่นนะครับนี่สนใจทักมาได้นะครับที่ศูนย์เก้าสองห้าเก้าแปดนะครับผมอันนี้สอนให้กำลังเซอร์นี้ service น้ำมันครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ของเหลวให้นะครับอาจารบีให้ทั้งคันเลยนะครับนี่อาจารบีเปิดฝามาขัดลูกปืนแท็กสวยมากแท็กใหม่นะครับผมเราเปลี่ยนแท็กใหม่ให้เลยรุ่นตัวนี้นะครับนี่ไหมแท็กใหม่ Made in Japan นะครับสวยกิฟสองข้างเลย มี swing driver ให้ด้วยนะไปติดตามในช่องนะครับเราได้มีโอกาสด้วยนะครับ สวัสดีครับ